ละครชีวิตรัก ลูกสาวนาคี ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว เพชรเกิดอาการคลุ้มคลั่งฆ่าพี่สาวตัวเองตายและกลายเป็นบ้า ลำเพยตกใจกลัวจึงยอมบอกความจริงกับสินแทน จนเวลาผ่านไปเจ็ดปีแต่สินแทนก็ยังรอกาอยู่ไม่ไปไหนจนคุณหญิงพจนีทนไม่ไหว แทน แม่ว่าอย่ารอแม่กาเลยนะ แม่รู้ว่ารักเขามาก แต่กาเขาหายไปตั้งเจ็ดปีแล้วนะลูกลูกอายุสามสิบเจ็ดสามสิบแปดแล้วนะจะรอไปจนอายุหกสิบเจ็ดสิบเลยหรือไง ร้อยปีผมก็จะรอครับแม่ผมรักการักของผมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แล้วแม่กาล่ะ จะรักจะรอแกอย่างนี้ไหมฮะ ผมไม่รู้หรอกครับแต่ผมก็ยังจะรอกาต่อไป ผมเชื่อว่ากาจะต้องกลับมา เธอไม่มีวันผิดสัญญากับผม แต่แม่แก่แล้วนะแม่อยากอุ้มหลาน แม่ให้เวลาแกหนึ่งปีถ้าแม่กาไม่กลับมาแกจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่หาให้ แม่ครับ ไม่รู้ล่ะถ้าไม่ยอมอย่ามาเรียกแม่ว่าแม่ แม่จะตายตาหลับได้ยังไงถ้าไม่มีหลานชายมาสืบสกุล ชายหนุ่มหนักใจได้แต่ภาวนาให้กามาหาเขาเร็วที่สุด กาตอนนี้เธออยู่ไหนรีบกลับมาสักทีเถอะ ถ้าไม่มา แม่จะให้ฉันมีเมียแล้วนะแล้วอย่ามาโทษกันล่ะ คุณจะมีเมียแล้วจริงๆหรือคะคุณสินแทน บ้าจริงสงสัยคิดถึงกาจนได้ยินเสียงใครต่อใครเป็นเสียงกาไปหมด กาเองค่ะตัวจริงเสียงจริงหันมาก่อนสิคะ กาเธอจริงๆด้วยฉันดีใจที่สุดเลยเธอกลับมาแล้วกลับมาแล้วจริงๆ กาจริงๆสิคะกาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงทำไมไม่กลับมาเล่า แม่ฉันกำลังจะให้ฉันแต่งงานแล้วนะรู้ตัวหรือเปล่า แล้วคุณล่ะอยากแต่งหรือเปล่าล่ะคะ โธ่ถ้าฉันอยากแต่งกับคนอื่นฉันคงไม่รอจนแก่งักขนาดนี้หรอก ชายหนุ่มตัดพ้อทำให้หญิงสาวหัวเราะขึ้น แล้วเธอหายไปไหนมา ฉันกลายร่างเป็นนาคีค่ะเพราะคุณเพชรโยนฉันลงทะเล ฉันก็เลยต้องบำเพ็ญภาวนาถึงเจ็ดปีฉันถึงจะกลายเป็นคนโดยสมบูรณ์ได้ ถ้างั้นก็หมายความว่าตอนนี้เธอไม่ได้เป็นนาคีแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันเป็นคน แล้วฉันก็จะไม่มีพี่งูเป็นตัวช่วยอีกแล้ว ฉันเป็นคนธรรมดาทั่วไป เหมือนคุณ เหมือนคนอื่นๆ แล้วเจ้าแม่นาคีล่ะ เจ้าแม่ ท่านก็ไม่มีสิทธิ์มาช่วยอะไรฉันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฉันได้กลายเป็นมนุษย์แล้ว บอกแล้วไงคะ ว่าฉันเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ดีที่สุดเลย ฉันว่าเรารีบไปหาคุณแม่กันเถอะ ก่อนที่แม่จะโทรนัดบอดให้ฉันไปเจอผู้หญิงคนอื่น ฉันอยากแต่งงานจะแย่แล้ว บ้า หญิงสาวเขินขึ้นแล้วร้องโวยวาย เมื่อเขาอุ้มเธอขึ้นมา ไว้ ปล่อยนะคะคุณสินแทน ปล่อยก่อน อายเขา หญิงสาวร้องโวยวาย แต่ชายหนุ่มช้อนร่างเธอขึ้นมาอุ้ม แล้วเดินดุ่มออกไป ปากก็ตะโกนเรียก แม่ครับแม่ ว่าที่เจ้าสาวผมกลับมาแล้วครับ แม่ครับ กากลับมาแล้ว หลังจากนั้นกากับสินแทนก็ได้แต่งงานกัน เป็นงานแต่งงานเล็กๆ มีคนมาร่วมงานไม่มาก มีแม่สร้อยคำกับพ่อเลี้ยง และน้องสาวของเธอมาร่วมงานด้วย สร้อยคำเองพอได้ค่าสินสอดไปหลายล้านก็เกิดรักกาขึ้นมาทันที แม่ขอให้กามีความสุขมากๆนะลูก หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะเราน่ะ ขอบคุณนะคะแม่ แม่จ๋า กาขอโทษนะจ๊ะ ที่หนีมา โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ถ้าแกไม่หนีมา แกก็ไม่ได้แต่งงานกับคนดีๆอย่างคุณสินแทน รู้ไหมว่าไอ้ศักดิ์คนที่พ่อแกคิดจะให้แต่งงานด้วย มันโดนตำรวจจับไปแล้ว ข้อหาลักเล็กขโมยน้อย ดีแล้วล่ะ แกถึงได้มาเจอคุณสินแทนไง จ้ะแม่ การักแม่นะ แม่ก็รักแก ขอโทษนะ ที่ตลอดเวลาแม่ไม่ดีกับแกเลย เพราะแม่คิดมาตลอดว่าแกไม่ใช่ลูก กาเข้าใจจ้ะ แต่ถึงกาจะใช่หรือไม่ใช่ กาก็รักแม่นะ ขอบใจนะลูกนะ แม่ก็รักกา สองแม่ลูกปรับความเข้าใจกันได้ กาดีใจที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หญิงสาวแต่งงานอยู่กินกับสินแทนมาจนครบสองปี ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เธอกลัวเหลือเกินว่าลูกจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพญานาค แต่ก็โชคดีที่ลูกสาวของเธอปกติทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าจะเป็นนาค แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆก็คือ ก่อนคลอด เธอฝันเห็นพลอยงาม และพลอยงามก็เรียกเธอว่าแม่ แม่จ๋า แม่ พลอยขอเกิดเป็นลูกแม่นะ นะแม่จ๋า คุณพลอย นี่คุณจะมาเกิดเป็นลูกฉันจริงๆหรือคะ จ้ะ พลอยสำนึกผิดแล้ว พลอยจะไม่เป็นศัตรูกับแม่อีกแล้ว ขอพลอยไปเกิดเป็นลูกแม่นะ จ้ะ ลูก พลอย พ่อกับแม่ยินดีต้อนรับ แล้วหญิงสาวก็ตื่นขึ้นมาในตอนนั้น เธอก้มมองดูลูกสาวตัวน้อย ก็มีส่วนคล้ายพลอยงามอยู่เหมือนกัน และถ้าเกิดมาเป็นลูกเธอจริงๆ แสดงว่ากรรมระหว่างเธอกับพลอยงามได้สิ้นสุดกันแล้ว เราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี กา แม่ชื่อกา พ่อชื่อแทน ลูกชื่อทาดีไหม บ้า ทาอะไรคะ เดี๋ยวก็โดนเพื่อนล้อตายเลยว่าทาผิว ทายา ทาหน้า ทาตัว อุ๊ยไม่เอาหรอกค่ะ แค่ฉันชื่อกาก็โดนล้อมาตลอดแล้ว งั้นก็ชื่อแกน ตลกเข้าไปใหญ่ ไม่เอาค่ะ ฉันตั้งเอาไว้แล้ว ชื่อพลอยไพลินแล้วกัน ทำไมต้องมีชื่อพลอยด้วยล่ะ ฉันคิดถึงคุณพลอยค่ะ คิดถึงทั้งที่เขาจะฆ่าเธอนี่นะหรือ บ้าไปหรือเปล่า เอาเถอะค่ะ เอาเป็นว่าลูกสาวคนนี้ชื่อพลอยไพลินแล้วกัน หญิงสาวมองเด็กหญิงพลอยไพลินด้วยสายตารักใคร่ และเด็กหญิงเองก็รักแม่มาก ยี่สิบสาม ปีต่อมา พลอยไพลินเรียนจบปริญญาตรี พร้อมกับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง หญิงสาววิ่งมากอดพ่อแม่ด้วยความดีใจ แม่ขาไพลินเรียนจบแล้วนะ ได้เกียรตินิยมด้วยมาให้แม่ตามสัญญาแล้วนะจ๊ะ แม่ดีใจและภูมิใจมากเลยจ้ะลูก หนูรักแม่นะคะ แม่ก็รักหนูจ้า เอ้า แล้วพ่อล่ะลูก หนูก็รักพ่อค่ะ มามาเราถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม คุณพ่อยิ้มหน่อยสิคะ หนึ่ง สอง สาม จบไปแล้วนะคะ สำหรับลูกสาวนาคีตอนอวสานค่ะ เรื่องนี้ก็ต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะ ลงตอนแรกตั้งแต่ก่อนปีใหม่ จนตอนนี้จะหมดเดือนมกราคมแล้วเพิ่งจะจบนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ตอนค่ะ หวังว่าเรื่องนี้คงจะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมหลายๆคนนะคะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กับเรื่องลูกสาวนาคีหน่อยจ้า แล้วเตรียมไปพบกับเรื่องหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรแบบไหนสนุกเหมือนลูกสาวนาคีหรือเปล่า ต้องติดตามจ้า